CR-V เข้ามาใหม่สีดำคันนี้นะ เป็นไงดูทะเบียน สี่ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ทะเบียนสวยรถเดิมนะ Honda CR-V นะ สีดำเลยนะ ดิสเบรกสี่ล้อคันนี้คือตัว AWD นะครับ สองจุดสี่ EL AWD ขับเคลื่อนสี่ล้อ ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนและรถสวยมากเนียนมากนะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น ไมล์หนึ่งสี่หนึ่ง นะ แต่ราคารถโคตรถูกเลยนะ แปดสามเก้า แปดสามเก้า นะ ได้ เจ็ด ที่นั่งได้ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะครับ เดิมยาวเดิมๆนะ ยาวๆ ต้องบอกว่าใช้อีกยาวดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะ เริ่มต้นก็ สองจุดสี่เก้า นะครับสำหรับผ่อนอยู่ประมาณ สี่ ปีเนาะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกสองฝั่งซ้ายสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเนสทอโต้นะครับ ก็จัด รถอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้คือ Honda CR-V สองจุดสี่ รุ่น อี แอล นะ เป็นรุ่น อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินนะ คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่ง AWD นะครับ ก็คือ All Wheel Drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แบบตลอดเวลานั่นเอง นะครับ น้องคันที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี นะครับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็คันนี้ก็คือตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าในท้องตลาดเอาจริงๆนะ CR-V สีดำสำหรับโฉมนี้นะ Gen ห้า ต้องหา ต้องบอกว่าหายากพอสมควร นะครับ หายากพอสมควรจริงๆนะครับ แต่วันนี้ทอโต้มีนะ ทะเบียน สี่ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ทะเบียน สี่ศูนย์เก้าเก้า นะครับ พอด้านหน้าเนี่ยเห็นได้เลยว่ามันเป็นแบบ เป็น แอล อี ดี เต็มนะครับ ไฟหน้านะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าดุดันน่าใช้งานมากๆนะครับนะ เนาะใครที่ต้องการตัวรถ เอส ยู วี ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โทรสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนะ หรือด้านบนนั่นเอง นะครับ ดูไฟหน้าเป็น Full Set แอล อี ดี เต็มระบบ นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ สีดำ นะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นหลอดไส้ตัดด้วยโครเมียม นะครับ คันนี้ซื้อเข้ามาไม่มีเก็บงานนะครับ ต้องบอกว่ารถเดิมมาก เดิมมากนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แน่นอนพอเป็นตัวท็อปล้อแม็กจะเป็นลายแบบนี้นะ เป็น two-tone ตัดหน้าเงานะครับ เป็นหกก้าน นะครับ นะ คันนี้ยางมิชลินมา รัดยางมิชลินมานะ คิ้วล้อนะ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกระจกมองข้างตรงนี้ปรับพับไฟฟ้านะ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวระบบอ่า Lane Watch มาให้นะครับ ส่วน Honda จะเป็นของ Lane Watch ถ้าเป็น Toyota จะเป็น Blind Spot แต่ Honda รุ่นใหม่ที่เปิดตัวล่าสุดมี Blind Spot แล้วนะครับ หลายๆท่านว้าวกันมากนะที่มอเตอร์โชว์นั่นเอง นะครับ ตัวรถคันนี้เป็นสีดำต้องบอกว่าดูหล่อดูดีมีเสน่ห์มากๆนะสำหรับใครที่ต้องการ เอส ยู วี และเป็น เจ็ด ที่นั่งขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ผมบอกเลยว่าคันเดียวจบไปได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหินทางดินรางลูกรังทางลาดยาง นะครับทางคอนกรีต นะยางมาตรงยางมาตอยไปได้หมดนะขับดีเพราะว่าช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างแบบพิเศษนะครับ มันไม่ใช่ช่วงล่างเหมือนพวก พี พี วี อย่างเช่นพวก Fortuner มิว เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ นะช่วงล่างตรงนี้ยังใช้เป็นช่วงล่างเหมือนรถเก๋งอยู่นะครับ เป็นปีกนกอิสระนะครับทั้งหน้าหลังเลย นะครับผมไม่ได้เป็นคานแข็งนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านิ่มสมรรถนะดีขับง่ายขับสบายนะครับ ด้านท้ายไฟ แอล อี ดี เดิม ไม่แตกไม่หัก นะไฟ แอล อี ดี เดิมไม่แตกไม่หัก นะครับย้ำเลยนะใครต้องการตัวรถสวยๆรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีนะครับต้องที่นี่ทอโต้เลยกระจกเดิมทุกบาน นะครับโลโก้ด้านหลังอยู่ครบนะ CR-V AWD iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะสำหรับโฉมนี้มีเครื่องยนต์อยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มีสองตัวมี สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ ก็จะแยกเป็น สองจุดสี่ รุ่น E ขับสองมีห้าที่นั่งมีเจ็ดที่นั่ง อี แอล ก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะแล้วก็เป็นขับสี่แล้วก็มีเครื่องดีเซลที่เป็น หนึ่งจุดหก iDTech นะครับขับสี่เช่นกัน นะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ diffuser ด้านล่างไฟทับทิมเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับโฉมนี้นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ นะนี่ดูเป็นไง สวยกริบ นะฝาท้ายไฟฟ้าค้ำโช้คอันโคตรใหญ่แต่ฝาท้ายเบามาก นะ ซึ่งอย่างเงี้ยสมควรนะดีแล้วนะเพราะว่าตัวเนี้ย ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะนุ่มเงียบ นะครับแล้วฝาท้ายของ CR-V เนี่ยมันไม่หนัก มันไม่หนัก นะครับแล้วโครงสร้างตัวรถดูนะครับเดิมนะ เดิมนะ หัวน็อต เดิมนะ นะครับคันนี้เสนอขายในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเจ็ดที่นั่ง เป็นเจ็ดที่นั่งตัวนี้เอาเบาะขึ้นให้หมดแล้วเอาเบาะขึ้นให้หมดแล้วนะครับมีแอร์บนหลังคา มีแอร์ด้านหน้ามีแอร์ตอนกลางให้ด้วยนะครับ นะตรงคอนโซลตรงกลางนะครับพวกเครื่องมือยางอะไหล่นะอยู่ด้านล่างนะครับตัวเบาะตัวนี้นะครับพับลงไปได้แล้วก็ยกขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างแล้วก็พวกเครื่องมงเครื่องมืออะไรเนี่ยมันอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับมันอยู่ด้านล่างนี้ นะครับนี่มันอยู่ด้านล่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเบาะแถวเนี้ยสามารถพับดันไปข้างหน้าแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าเนี่ยปิดเงียบ นะนี่ผมปิดละ ดูนะมันลงแล้วมันดูดปึ๊บกึ๊บเดียวนิ่งเลยเนาะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน นะครับตลอดอายุสัญญานะครับ นะภายในของ CR-V นี่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของเขานะ นะครับเขายังเน้นเป็นโทนลายไม้อยู่นะแต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งของ CR-V คือตัวเบาะ ตัวเบาะ นะครับตัวเบาะนี่ต้องบอกว่า สวยจริง สวยจริง นะครับนะเบาะตัวนี้นะแถวสองเนี่ยสามารถพับได้เลื่อนได้นะครับพับได้เลื่อนได้นะครับใช้งานได้หมดแอร์หลังคามีให้ แล้วตัวเบาะไม่มีฉีกขาด นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับโครงสร้างตัวรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูตรงนี้ นะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะพับได้เลื่อนได้นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับแผงประตูผมชอบเลยสวยมากนะครับแล้วก็มีแอร์ตอนสองมาให้นี่แอร์ มีแอร์แล้วก็มี ยู เอส บี ให้อีกสองจุดตรงนี้นะครับสำหรับใครที่แบบเป็น ผู้บริหารนั่งหลังแล้วสามารถเสียบชาร์จแบตอะไรได้เลยเต็มที่นะครับทำงานได้ตลอดเส้นทาง เพราะว่ารถในช่วงล่างดี ช่วงล่างดี แล้วก็ไปได้ทุกสภาพผิวถนนนะครับ ตัวเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะแบบนี้นะครับ ประตูของ CR-V ดีนะ มี central lock สองฝั่งนะมี central lock สองฝั่งนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้เอง ปลดล็อกได้เองนะ จากตรงนี้เลย ปลดล็อก unlock ปลดล็อก unlock ได้หมดนะครับลำโพงมีครบนะ ทุกประตูจะมี tweeter อย่างเช่นตัวนี้มีดอกกลางใช่ไหม tweeter อยู่ด้านบนประตูหลังก็จะมีดอกกลางพร้อม tweeter นะครับนะคันนี้รถไมล์แท้ประวัติศูนย์เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ เป็น dual zone นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะ ปุ่มเปิดปิดแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับตัว Honda เนี่ยโหมดการขับขี่จะไม่มีอะไรเยอะนะ มันจะมีแค่ Econ Mode ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าเรื่องอัตราการตอบสนองคันเร่งของเครื่องยนต์เนี่ย Honda ทำได้ดีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับนะตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้หลายแบบนะรูดเปิดได้ ข้างล่างก็จะมี power outlet ยู เอส บี สอง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ปิดได้ ไอ้ที่เท้าแขนก็เหมือนกันนะ มันเลื่อนได้นะ มันเลื่อนมาข้างหน้าหรือว่าจะเปิดจะอะไรก็ทำได้หมด มันจะเป็นสองเลเวลนะครับ ซึ่งสะดวกสบายดี สะดวกสบายดีนะครับ นะพวงมาลัยก็จะเป็น full multi function นะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยเป็น full multi function นะครับ ก็มีล็อกความเร็ว ปรับวิทยุ แล้วก็รับสายวางสายอะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้หมด ใช้งานได้หมดนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะปรับ แปดทิศทางนะครับเนาะมีดันลงดันหลังให้เรียบร้อยนะครับนะกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะ เป็นออโต้ทุกบานนะ เห็นขีดขีดไหมเป็นออโต้หมดเลย central lock ปรับกระจกมองข้างต่างๆนะครับปุ่ม push start อยู่นี่ ปุ่ม push start อยู่นี่นะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้นะตัวนี้ อันนี้ traction control นะครับ แล้วตัวนี้เป็น lane watch เปิดปิด lane watch ได้นะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ตีไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย lane watch จะไม่ติด แต่เราสามารถกดดูได้โดยที่กดตรงปลายอย่างนี้นะครับนะกระจกนะไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะครับนะพวงมาลัยเป็น multifunction เห็นปะฝั่งนี้ล็อกความเร็ว ฝั่งนู้นเป็น entertainment นะครับ ผมเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ดูก่อนนี่ครับเป็นไง ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ใช้ได้เดิมๆเลย ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองกิโลนะครับนะหน้าจอเป็นตัวแบบนั้น เป็น touch screen แบบนั้นนะครับ มีเนเนี่ยผมเปิด lane watch ให้ดู โดยที่ผมกดจากก้านพวงมาลัย ก้านไฟเลี้ยวนะผมปิดได้ ผมเปิดได้ ผมปิดได้นะครับ ใช้งานได้หมด ใช้งานได้หมดนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นเจ็ดที่นั่งที่ต้องบอกว่าลงตัว ลงตัว คือจริง ๆ มันเป็นรถที่ นิยมมากๆนะสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าวัยที่ทำงานแล้วเดินทางบ่อยๆ เพราะว่านั่งนอนขนของจะขนคนเมื่อไหร่ก็ขนได้จะขนของเยอะขนาดไหนก็ขนได้นะครับหรือจะเอาเดินทางท่องเที่ยวเราก็สามารถพับเบาะไประนาบเดียวกันได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คือรถอเนกประสงค์ของจริงครับ